ครับวันนี้มา พาน้องแมวนะครับ มารีแลกซ์นะฮะ ในบริเวณบ้านนะครับ ก็มีอยู่หลายตัวนะครับ วันนี้ มีน้อง คนหันตูดมานี่ก็เป็นน้องกะหลง ส่วนพี่สี แมวไฟ ก็คือธนอตลุงธนอต ตัวนี้ ถุงเงิน แล้วตัวถุงทอง พี่ถุงทอง ก็นอนอยู่ตรงนี้ นะครับ พาน้องๆมาเอ็กซ์ไซส์ในยามเช้านะครับ ที่กอไผ่ ในบ้านนะครับ โน่นสตีเอ่อโลกิหรือว่าดัมปี ก็กำลังมารวมกลุ่มเข้ามาร่วมกลุ่มอยู่นะครับ อยู่บนรั้วนะครับ ยังไม่กล้าเข้ามานะฮะ แล้วก็มีน้องเล็ก น้องเล็กนี่แถบทองนะครับ น้องเล็ก เนี่ยน้องแถบทอง นะครับกะหลงนะกะหลงเริ่มท้องป่องแล้วตอนนี้นะ เริ่ม มีแฟนละ นะครับไม่รู้ว่าจะ ตั้งท้องเมื่อไหร่นะครับ ส่วนลุงธนอตนะครับ ลุงธนอตนี่ เจ้าปัญหาท้องผูกนะครับ เพิ่งได้อาหาร ไฟเบอร์สูงมาเนี่ยนะครับ ก็สวนทวารไปหลายรอบแล้วนะครับ อึไม่ออกนะครับอึแข็ง ไม่รู้ว่า วันนี้ทานอาหารเม็ดไฟเบอร์เข้าไปก็อาจจะดีขึ้นนะครับ แต่ถ้ายังอึไม่ออกก็คงจะต้อง พึ่งหมอพึ่งโรงพยาบาลละครับ อันนี้อาการยังดีอยู่ กะหลงไปไหนกะหลง นะครับ นี่กะหลงนะฮะ ลุงธนอต นี่เป็น ถุงทองนะครับ บนรั้วก็จะเป็น น้องดำปีหรือว่าน้องโลกินะฮะ แล้วก็ถุงเงินนะครับ อยู่บนรั้วนะครับ พวกเรากำลังออกมารีแลกซ์ยามเช้านะครับ วันนี้อากาศสดใสนะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ฮะก็ ปลายฝนต้นหนาวครับ จะย่างเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ปลายตอนนี้ กลางเดือนตุลาคมอากาศเริ่มเย็นลงมาแล้วนะครับ